เคฮะตอนนี้เราก็ อยู่ที่เมืองทองธานีนะฮะนี่ก็คือเจ้าโฉมหน้าของ ZX สองห้า อาร์ นะฮะนี่เห็นแบบเป็นไง
ไปก่อนกับช่อง Big Bear Channel นะครับ ช่องเล็กๆของหมีใหญ่
ฮะ อืมเอพัน อย่างจ้าบ
A few moments later.
โอเคฮะตอนนี้เราก็ อยู่ที่เมืองทองธานีนะฮะนี่ก็คือเจ้าโฉมหน้าของ ZX สองห้า อาร์ นะฮะนี่เห็นแบบเป็นไง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสเปคราคาอะไรกันนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวรอถามเซลล์ก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กับเซลล์กิจนะฮะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวขอสอบถามหน่อยว่า ZX สองห้า เนี่ยราคาเท่าไหร่บ้าง
ZX สองห้าราคาเปิดตัวมา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผม
อืม มันมีสเปคอะไรบ้างนะฮะ
สเปคก็ค่อนข้างแน่นนะครับ มีในส่วนของคันเร่งไฟฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของโช้ค upside down นะครับ
อืม
แล้วก็quick shifter ขึ้นแล้วก็ลงด้วยนะครับ มี traction control แล้วก็มี
อืม
power mode ให้ปรับด้วยนะครับผม
โอ้ก็เรียกได้ว่าสเปคจัดเต็มเลย
full เลยใช่ครับ
เอาซะแบบ ZX หก อาร์ เรามีอยู่นี่แบบสั่นเลย
เอเอ็กซ์ หก ไอ เลยนะครับผม
แต่แค่แบบเปลี่ยนบล็อกเครื่องเป็นสองห้าศูนย์
ใช่ครับผม ก็เป็นตัวเล็กนะครับคลาสแบบเริ่มต้น
อืม นี่ฮะ
middle class ครับผม
โอเค
ก็เดี๋ยวลองชมตัวรถเลยครับผม
สำหรับคนสนใจก็ทักมาได้นะฮะเจ้ากิจ
ทักมาได้เลยครับผมเซลกิจยินดีให้บริการครับผม
งานมีวันไหนถึงวันไหนบ้างนะฮะ
มีสิบห้าถึงยี่สิบหกก็คือพรุ่งนี้ถึงวันที่ยี่สิบหกครับถ้าเข้ามาในงานก็มาหาผมได้เลยครับ
โอเคครับ นี่ครับเข้ามาหาเจ้ากิจได้นะฮะ
ครับผม
ทำใบจองได้เลย
ได้ครับผม
หมายถึงคนอื่นทำ โอเคฮะ นี่ฮะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะฮะ
ไปก่อนกับช่อง Big Bear Channel นะครับ ช่องเล็กๆของหมีใหญ่
ฮะ